เมย์ แกไล่งูได้ด้วยเหรอ เมื่อกี้แกทำงั้นได้ไงอะ
สัตว์ส่วนใหญ่จะกลัวคน ถ้าเราไม่ไปทำร้ายมัน
แต่ว่าเมื่อกี้มัน
ฉันเหนื่อย
เมย์ แต่ที่นี่อันตรายมากนะเมย์ ผมว่ารีบออกไปจากที่นี่ดีกว่า ผมมาจ้างคนมากำจัดงูที่นี่ให้เอง
ขอบคุณนะคะนบ ที่พยายามช่วยเมย์ทุกอย่าง แต่งูพวกนั้นเขาจะไม่ทำร้ายเมย์ ทุกชีวิตที่อยู่ที่นี่ เขาจะไม่ทำร้ายเมย์ ไม่มีวัน
แล้วเรื่องคุณชนะชนเขา
สำหรับฉันมันจบไปแล้ว
แต่พี่ชวนตามตื้อเมย์ขนาดนี้ คงไม่จบง่ายๆ
ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอกค่ะ
เมย์ ผมเป็นห่วงคุณ
คนที่คุณควรห่วง คือความรู้สึกของพี่สาวคุณ คุณควรรีบตามคุณหมายไปนะคะ
งั้น ผมไปก่อน
พาบุตรกลับไปด้วยนะคะ
แต่ฉันอยากอยู่เป็นเพื่อนแกนะเมย์
ฉันไม่เคยให้คนนอกหรือว่าเพื่อนมานอนค้างที่นี่ เมื่อกี้แกเห็นแล้วใช่ไหมว่าเพราะอะไร แกกลับไปก่อนนะ เดี๋ยวอีก 2-3 วันฉันตามไป กลับไปเคลียร์ให้พวกเขาก่อนที่เรื่องมันจะลุกลามเถอะค่ะ ฉันไม่อยากทำร้ายครอบครัวของใคร
ครับ
ผิดมากไหม ฉันรักเขามันผิดมากไหม ฉันจะไม่ฝืนความรู้สึกของตัวเอง ฉันจะรักใครก็เรื่องของฉัน ขอร้องเธอได้โปรดอย่าห้ามฉัน ต่อยท้ายที่สุดจะพบเจอความเลวร้าย บีบรัดหัวใจให้ตายทั้งเป็น
BUGABOO อินเตอร์